ใบเหล็กหรือเปล่าพัดลม kashiwa จะไม่มีรุ่นไหนที่มีใบพัดแบบเหล็กเลยนะ ซึ่งใบพัดของตัวน้องตัวนี้จะเป็นใบพัดแบบ pp นะ แบบนี้เลยที่ให้ความเหนียวแข็งแรงทนทานมาก แตกหักยากเพียงลงพื้นแบบนี้ยังไม่เป็นอะไรเลยนะ และที่สำคัญจะให้ลมที่แรงลมที่เย็นด้วย ด้วยรอบการหมุนต่อหนึ่งนาทีที่สูงของตัวมอเตอร์ ผสานกับตัวใบพัดที่ออกแบบมาพิเศษทำให้เอาไปใช้แล้วบอกเลยว่าลมกระจายไกลทั่วถึงทุกมุมห้องและเสียงไม่ดังด้วยนะ และตัวนี้ยังรับประกันให้ด้วยนะอีกหนึ่งปี ใช้งานก็ปลอดภัยด้วยมาตรฐานมอกและระบบเทอร์โมฟิลที่ช่วยตัดไฟให้อัตโนมัติ ยังไม่พอยังประหยัดไฟเบอร์ ห้า อีกด้วยนะ และตอนนี้ยังมีราคาโปรพิเศษที่พิกัดในตะกร้า จากราคาเครื่องละเป็นพันเหลือแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง แบบนี้ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะ ใครอยากได้พัดลมตัวใหญ่ลมแรงๆ ลมเย็นๆ และประหยัดไฟ รีบกดสั่งซื้อที่พิกัดในตะกร้าก่อนที่โปรจะหมดกันด้วยนะคะ